สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวนะคะมื้อนี้ก็เช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แต่งตัวสวยเนาะค่ะมื้อนี้ <laughs> จะไปทำบุญถวายเทียนพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมกับสายสั่นป สี่นะคะรวมทำบุญกันนะคะกะตอนแรกจะไปวัดป่าสุทธาวาสที่มีอ่าหลวงปู่หมั่นนะคะหลวงปู่หมั่นที่เพิ่นอ่าอย่างก็อาทิเพิ่นอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็เหมือนมือดีทำบุญพานักเรียนไปเฮ็ดกิจกรรมดีๆนะคะมีเรื่องราวดีๆที่เว้าต่อกันหลายมื้อแล้วคุณครูบ่ได้มาเว้ามาเอ่ยมากล่าวเห็นหน้าเห็นตาเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นก็คือวันที่ยี่สิบเนาะพาแม่ทองไปบ้านสวนสวรรค์ไปทำบุญกับน้องไปเยี่ยมบ้านนะคะไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านของเพิ่นก็สร้างความประทับใจให้กับตัวคุณครูตัวแม่ทองแล้วก็พ่อแม่ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปเบิ่งภาพที่คุณครูได้ถ่ายทอดออกไปเห็นแล้วก็ประทับใจนอกจากความประทับใจแล้วเฮายิ่งประทับใจขึ้นไปอีกเนาะเห็นบอโจเพิ่นเอามาโพสต์มาแชร์บอกว่าภูมิใจเด้สิเนาะค่ะเพราะว่าน้องอ่าอยู่ในวงสาวน้อยแค่ปีกว่าๆก็สามารถที่จะมีบ้านมีรถและอีกอย่างก็คือมีอย่างก็มีการทำบุญทำทานคืนสู่สังคมเป็นภาพเป็นกิจกรรมที่พ่อแม่ เอฟ ซี รอคอยว่าอยากเห็นว่าบักหลานี่เออมีการพัฒนาเจ้าของแบบใดได้เงินได้คำได้การเอ็นดูจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ตอบแทนคืนสู่สังคมเป็นภาพลักษณ์ที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆแก่คนในวงการนะคะว่าเมื่อเฮาได้รับสิ่งดีๆโอกาสดีๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เฮามีเฮาได้ก็จากความเมตตาปราณีเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องคืนสู่สังคมบ้างนะคะกับถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเอายกตัวอย่างได้คุณครูก็เอาไปยกตัวอย่างให้กับนักเรียนเบิ่งนักเรียนฟังว่าเนี่ยการที่เฮาได้ของจากคนนั้นคนนี้เป็นกิจวัตรประจำวันหรือได้เรื่อยๆนะคะเฮ็ดบ่ว่าเฮ็ดกิจกรรมหยังขยับตัวหยังพ่อแม่ก็ฮักก็แพงเห็นเพิ่นมานับเสื้อผ้าเพิ่นเนาะแต่ละโตแต่ละชุดเนี่ยโอ้เพิ่นแทบจะบ่ได้ซื้อเลยส่วนมากก็ได้จากพ่อฮักแม่ฮักเนาะค่ะส่งมาให้จัดมาให้อ่าตั้งแต่เข้าสู่วงการใหม่ๆก็ถือว่าความฮักความแพงที่พ่อแม่มีน้องก็เฮ็ดให้คนฮักแพงขึ้นต่อไปอีกเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นศิลปินคนใดจริงๆแล้วก็มีหลายๆครั้งหลายๆคราวที่เพิ่นเฮ็ดนะคะเพียงแต่ว่ามันอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอ่าเมื่อกลับมาสู่บ้านเกิดแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆเฮือนซานก็ใกล้สิเสร็จใกล้สิแล้วเบิ่งแยงนำเพิ่นทุกมื้อทุกมื้อเห็นบ่คะเราต้องบอกว่าสานฝันให้เป็นจริงพ่อแม่ เอฟ ซี ให้การสนับสนุนนะคะอย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋งนี่เห็นบ่ตอนแรกมาอยู่อันอยู่คอกงัวเนาะเฮ็ดเฮ็ดเนาะเฮ็ดเฮือนน้อยเฮ็ดเพิง นอนอยู่กับคอกงัวคุมื้อนี้เรือนหลังบักใหญ่ใหญ่กว่าฮอดเรือนเราอีกนะคะด้วยความฮักความแพงนั่นก็เป็นเพราะบุญวาสนาของเพิ่นแม่นบ่คะเราก็บ่สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้ บุญวาสนาของไผของเราแต่เราก็ได้เห็นแล้วก็เราก็ชื่นชมภาคภูมิใจนำเพิ่นเนาะค่ะว่าคนเราในโอกาสดีๆจังหวะดีๆในชีวิตเนี่ยเข้ามาเหมือนมันมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วหลายๆอย่างที่เราจะคืนสู่สังคมน่ะมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีก็จะเป็นบุญหนุนหนุนนำเราไปในอนาคตในวันภายภาคหน้านะคะหลายๆคนก็ เฮ็ดกิจกรรมดีๆนะคะบ่ว่าจะเป็น อ่าศิลปินนะคะเอาเราบ่ได้เอ่ยบ่ได้กล่าวไปนะคะเห็นๆอยู่เนาะค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นแบบนั้นอ่า ทุกอย่างมีที่ไปที่มาเราทำดีสิ่งดีๆก็ต้องตอบแทนเรามาแล้วก็อีกอ่าเบิ่งเรือนเบิ่งซานเพิ่นนะคะมื้อนี้ก็เลยอยากอยากจะเอาคลิปเพลงเก่าๆนะคะสานฝันให้เป็นจริงบ่คิดว่าสิ่งนี้น่ะมันจะเกิดขึ้นได้เร็วกับน้องคุณครูไปเห็นน้องตั้งแต่ อ่า มีความฝันว่าอยากมีเรือนมีบ้านนะคะ ถมที่เฮ็ดรั้วกั้นดินอ่าจากสระเองก็ถมที่มาลงเสาเอกเสาโท กบโครงมุงหลังคา อ่าก่อบ้านแอ้มบ้านเทพื้นปูกระเบื้องติดกระจก ทาสีเนี่ยเหลือขั้นตอนต่อไปอันที่ที่ยังบ่ทันได้ไปก็คือ อ่าหอคอยนี่นะคะรอขึ้นไปหอหอคอยอยู่มื้อนั้นคิดว่าจะได้ขึ้นหอคอยก็ยังบ่ได้ขึ้น ก็ใกล้แล้วล่ะทุกกระบวนการทุกขั้นตอนก็มีโอกาส ได้ขึ้นไปกับเพิ่นได้เบิ่งได้แยงนำกันกับเพิ่นดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการสานฝันของเพิ่นนะคะก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีต่อน้องมีต่อคุณครูนำเด้อค่ะเด้อเอาเดี๋ยวจั่งใดก็ฟังเพลงสานฝันให้เป็นจริงฟังยามใดก็ซึ้งใจเห็นความสำเร็จของเพิ่นที่กำลังจะรออยู่อีกบ่กี่มื้อบ่กี่วันถ้ามีโอกาสจั่งใดก็เชิญเนาะพ่อๆแม่ๆก็ร่วมมา ขึ้นบ้านใหม่นำเพิ่นอาจจะเป็นช่วงอ่ามื้อเปิดวงบ่ใกล้ๆเปิดวงบ่อันนี้ก็ท่าฟังท่าติดตามเพราะว่ามันยังบ่ทันแน่ชัดเนาะเพิ่นก็อยากได้ให้ทุกอย่างเรียบร้อยเกือบสมบูรณ์นะคะฟังเพลงม่วนๆเดินทางปลอดภัย มีความสุขในการทำงานแล้วก็ไปสาธุบุญนำกันกับคุณครูแมวเหมียวนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยความฮักแพง เบิ่งแยงจนฮอดมือนี้ ขอบคุณจากใจอีหลี พ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยยูส่งเสริม บ่เคยทิมปาคำเล็กคำน้อยคอยสอนคอยเตือนไกลไกลอยู่ใส กะเอิญมาเด้อบักลาคำแพงอีแม่ วันที่สานฝัน ก้าวเดินมาได้อีกหนึ่ง มาลัยน้ำใจซาบซึ้ง ตราตรึงอยู่ในดวงแดง อยู่หลังเวทีมาเยี่ยมมายามบักลาแน่ อยู่หน้าเวทีมวนแท้ เทแค่ให้กำลังใจ ก้าวเดินบ่หยุด สูงสุดก็คือความฝัน มานะอดทนอดกลั้น สร้างฝันเป็นจริงให้ได้ คนคอยข้างหลัง คอยนะคงอยู่ไม่ไกล เสาเอกเสาโทลงไว้ บ้านงามหลังใหม่ บอกไกล เกินฝัน วันที่สานฝัน ก้าวเดินมาได้อีกหนึ่ง มาลัยน้ำใจซาบซึ้ง ตราตรึงอยู่ในดวงแดง อยู่หลังเวทีมาเยี่ยมมายามบักลาแน่ อยู่หน้าเวทีมวนแท้ เทแค่ให้กำลังใจ ก้าวเดินบ่หยุด สูงสุดก็คือความฝัน มานะอดทนอดกลั้น สร้างฝันเป็นจริงให้ได้ คนคอยข้างหลัง คอยนะคงอยู่ไม่ไกล เสาเอกเสาโทลงไว้ บ้านงามหลังใหม่ บอกไกล เกินฝัน
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี น้องมานะนะครับที่คอย support น้องมานะ